สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น FORTUNER นะครับ คันนี้เป็น TOYOTA FORTUNER นะครับ เข้ามาอัปเกรดนะครับ ตัวหลอดไฟหน้านะครับ GPNE นะครับ ก็เลือกเป็นรุ่น Rs7 นะครับสำหรับหลอดไฟต่ำนะครับ ก็คืออยู่ในโคมโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะครับสำหรับ FORTUNER รุ่นนี้นะครับ จะใช้เป็นขั้ว เอช สิบเอ็ด นะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นรุ่นนะครับ Rs เจ็ด นะครับ คือตัวนี้เลยนะครับขั้ว เอช สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็คุณลูกค้านะครับได้อยากจะเปลี่ยนนะครับ ไฟตัดหมอกให้เป็นแสงสีขาวและให้ความสว่างเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลือกเป็นหลอด GPNE รุ่น อาร์ สี่ นะครับตัวนี้นะครับ แต่ขั้วจะเป็น เก้าศูนย์ศูนย์หก หรือ เอช บี สี่ นั่นเองนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงไฟกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูแสงนะครับลำแสงกันนะครับ อ่าอันนี้คือแสงไฟต่ำนะครับ ของหลอด Rs เจ็ด นะครับ จะให้นะครับลำแสงนะครับ อันนี้ตอนกลางวันนะครับ จะให้ลำแสงนะครับ ประมาณนี้เลย สว่างมากนะครับลำแสงตัวนี้ของ Rs เจ็ด นะครับ อันนี้เวลาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สี่โมงเย็นนะครับลำแสงยังเห็นขนาดนี้นะครับ กลางวันนะครับแหมยังเป็นกลางวันอยู่นะครับ เห็นไหมครับลำแสงนะครับ ก็คือจับถนนแน่นอนนะครับ ด้วยกำลังแสงนะครับที่ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ แสงลำแสงจะเป็น ห้าพันห้าร้อย เค นะครับตัวนี้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูไฟตัดหมอกครับ อ่านี่ไฟตัดหมอกนะครับ ก็คือคุณลูกค้านะครับ ก็เลือกเป็นนะครับ หลอดไฟรุ่น อาร์ สี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ก็ใส่ทั้งซ้ายและขวานะครับลำแสงที่ได้สำหรับไฟตัดหมอกก็จะให้ความ อ่าสว่างนะครับ ในแนวต่ำนะครับ เพื่อช่วยให้เรามองเห็นทางได้ดีขึ้น อันนี้คือกลางวันเหมือนกันจะได้ลำแสงประมาณนี้นะครับ สำหรับไฟตัดหมอกนะครับเดี๋ยวปิดไฟตัดหมอกนะครับ คุณลูกค้านะครับได้ติดไฟนะครับ เป็นไฟ daylight นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไฟ daylight นะครับ ก็จะติดฝั่งซ้ายและขวานะครับ ก็คือจะ ขับในเวลากลางวันนะครับ ไฟ daylight ก็ติดขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านใดนะครับ สนใจอยากติดตั้งนะครับ หลอดไฟหรืออัปเกรดหลอดไฟให้สว่างขึ้นขับ รถได้ปลอดภัยมองทางได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ มีบริการติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับหลอด GPNE นะครับ รุ่น Rs เจ็ด อาร์ สี่ อาร์ ห้า หรือ อาร์ สาม นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ